ขอความเป็นสิริมงคลจงบังเกิดมีแก่ท่านทั้งหลายอายุวันโนสุขังพลัง ขอเราทุกท่านไปทำงานวันนี้ ด้วยความประสบชัยชนะในทุกด้านทุกๆประการ ขอให้มีความร่ำรวยสมดังใจ ถ้าหากว่ารวยไม่ได้ดังใจ ก็พึงพอใจเท่าที่เรามี ถ้าหากมีพันล้านและยังไม่รู้จักพอเสียทีความร่ำรวยเท่าที่มี ก็คงไม่รู้สึกดีเพราะยังอยากจะมีมากกว่าเดิม รวยเพราะพอที่ใจก็รวยแล้ว ใครที่ปรารถนาความสวยก็ขอให้สวยดังใจแต่ถ้าสวยไม่ได้ทันใจ ก็ไปนั่งใกล้ๆคนที่ขี้ริ้วขี้เรกว่าเรา และตั้งใจว่าเราจะช่วยเขาให้สวยกว่าเดิมด้วยการชวนเขารักษาศีลชวนเขาปฏิบัติธรรมเมื่อสวยชาตินี้ไม่ได้ก็ต้องอาศัยสวยชาติหน้าแล้วล่ะ สวยที่ใจแม้นกายจะไม่สวยได้ดังที่เราต้องการ ขอให้เป็นผู้มีพละกำลังที่แข็งแรง ถ้าหากว่าอ่อนแอที่กายแข็งแรงไม่ได้ทันใจวันนี้ ก็สร้างมิตรสร้างสหายที่ดีงานหนักเท่าที่เรามีมิตรสหายก็พอช่วยเราได้กลายเป็นเราเป็นผู้ที่แข็งแรงทั้งๆที่อ่อนแอ ใครที่ปรารถนา ความแข็งแรงทางกายสุขภาพดี แม้นจะไม่มีสุขภาพดีที่เคยเห็นชาตินี้นอนป่วยทุกวี่ทุกวันก็ขอให้ป่วยแต่กายแต่ใจยังแข็งแรงนอนบนเตียงอย่างผู้ที่อยู่เป็นกำลังใจให้ลูกหลานอย่าคิดฆ่าตัวตายอย่าคิดที่จะทำลายชีวิตแข็งแรงที่ใจแม้นกายมันจะไม่เอื้อให้เราแข็งแรงในชาตินี้ และความดีอันใดที่ทุกท่านปรารถนาก็ขอให้สำเร็จมีทุกด้านทุกประการและขอให้เจอคนดีๆทุกๆคนในวันนี้ มองคนไม่ดีเลือกมองเฉพาะส่วนที่ดีเราก็เจอคนดีในร่างของคนที่ไม่ดีไม่ดี มองคนเฉพาะในส่วนที่ดีของเขาเราก็เจอคนดีอย่าบอกว่าเรา ไม่เจอคนดีเลยสักวันอาจจะเป็นเพราะว่าเราเลือกมองเฉพาะส่วนที่ไม่ดีของคนดีแม้นเจอคนดีก็อาจจะไม่เจอคนดีก็ได้ถ้าเลือกมองส่วนที่ไม่ดีของเขา วันนี้ขอทุกท่านจงประสบชัยชนะในทุกด้านทุกประการ ขอให้เจริญเจริญอายุวันโนสุขังพลังเทิน